ครับวันนี้ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านสยามสิริมงคลก็มอบหมายให้มา เยี่ยมชมและให้กำลังใจของงานพลังสตรีพลังพัฒนาการ วันนี้มาพบกับท่านประธานกองทุนครับพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีความภาคภูมิใจคนมาเป็นพันเลยอันนี้ขอเชิญท่านได้แนะนำว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปและความภาคภูมิใจในการจัดงานครั้งนี้
ในความภาคภูมิใจในการจัดงานครั้งนี้เราได้รวมเป็นครั้งแรกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้รวมพลังทั้ง
ครับ ครับ
13 อำเภอ
13 อำเภอครับ
ค่ะ
ครับ
ใน 13 อำเภอนี้เราก็พิจารณาทั้งหมด สมาชิกที่มาได้ใกล้เคียงประมาณ 1,000 คน
ครับ
แล้วกิจกรรมเราก็มี วิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับสตรีเกี่ยวกับพัฒนาศักยภาพโครงการสตรีเน้น
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ให้พลังสตรีได้เยอะขึ้น
อ๋อให้มีพลัง
ใช่แล้วก็ได้วิทยากรมาจากเจ้าหน้าที่ช่อง 5
อ๋อ ขออนุญาตครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับผมครับครับขออนุญาตท่านขออนุญาตท่านได้แนะนำตัวได้นิดนึงเผื่อจะได้เป็นวิทยาทานจังหวัดอื่นที่อื่นจะเอาได้ใช้ต่อครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับผมบำรุงเสนานะครับ
ครับ
นายอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับผม
สำหรับที่ท่านว่าเราทำงานอย่างไรให้กับเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ
ครับ
ก็สิ่งแรกเลยก็คือความเข้มแข็งของคณะกรรมการก่อนนะครับตั้งแต่ทางพช.ทางเนี่ยผู้นำต่างๆที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการ
ครับผม ครับ
เราตั้งหลัก กลับไปสู่จุดเดิมว่าจุดประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยมีมาเพื่อหาต้นทุนเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้มี
ครับ
การสร้างรายได้
ครับผม
เราคิดไว้แค่นี้นะครับเราไม่ได้องค์กรที่มาสร้างกำไรต้องมานู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับเราต้องเข้าใจว่าชาวบ้านการที่คนมีหนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีปัญหา
ครับ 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 ครับผม
หน้าที่ของพวกเราไม่ใช่ไปไล่ตะบันจะเอาเงินคืนอย่างเดียวเหมือน
อ๋อครับผมครับ
แหล่งเงินกู้ต่างๆไม่ใช่เรามีหน้าที่ต้องไปช่วยเขา
ครับผม หมวกกันน็อกก็ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่แล้ว <coughs> เราเนี่ยกรรมการลงไปพื้นที่ไปช่วยเขาหาทางออกให้เขาเจรจาต่อรอง
ครับ ครับ
ต่างๆจนเขาก็ยอมนะครับแล้วก็เราช่วยมากกว่า
ครับ ครับ
ช่วยเขาก็ได้เราก็ได้ด้วยนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลยส่วนรายละเอียดอาจจะมีน้องๆเดี๋ยว
ครับ ครับผม ก็มีท่านนายอำเภอนั่งอยู่หัวโต๊ะ
แนะนำ ครับ
เป็น ประธานอนุกรรมการในระดับอำเภอนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทีมงานมีพชเป็นเลขาพชเป็นไงบ้างส่งข้อมูลให้กับนายยังไงบ้างครับผม
ค่ะค่ะเบื้องต้นขอเป็นนายที่หัวหน้าอำเภอศรีสวัสดิ์อย่างที่จังหวัดกาญจนบุรีทราบนะคะว่าเรามีหนี้ยอดค้างชำระเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปีที่แล้วนะคะ ดิฉันกับนางสาววสันต์วงศาหัวหน้าอำเภอศรีสวัสดิ์เมื่อมาถึงมารับหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็มีความตั้งใจนะคะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ประกาศกับคณะอนุทุกท่านทราบว่าขอ ลดให้เหลือ 0% ให้ได้นะคะซึ่งความตั้งใจนี้จะสำเร็จและบรรลุเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมสิงหานี้แน่นอนนะคะภายใต้การดูแลของท่านนายอำเภอแล้วก็การทำงานที่เข้มแข็งของคณะอนุนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง มาตรการที่เรานำมาหนุนใจเขาค่ะเราถือว่าเราเป็นเซลล์ค่ะเซลล์ที่มาขายโปรโมชั่น
อืม เซลล์อ๋อ
นะคะให้กับลูกค้า
อืม
ครับ
ของเราก็คือกองทุนสตรีเนาะ
ครับ
ว่าเรามีมาตรการลดดอกเบี้ยปรับ 80% นะคะ ให้ชำระทั้งหมดเนี่ยภายใน 30 วันนะคะแต่ว่าการ ดำเนินการตรงนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่กลุ่มด้วยว่าคุณพร้อมไหมนะคะคือกลุ่มพร้อมเลือกโปรโมชั่นไหนนะ
อ๋อใช่
อืม
คะแล้วโดยมีคณะอนุนะคะเป็นเซลล์ตัวน้อยๆนะคะลงพื้นที่นะคะไปขายโปรโมชั่นเหล่านี้นะคะก็เบื้องต้นก็วันนี้ก็มีปิดเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเป็นเงิน
ครับ อ๋อ
50,000 บาท
แล้วก็ต่ำกว่า 2.9 อีกแล้วสิ
ก็คาดว่าค่ะท่านตำรวจคะทีนี้เราจะดำเนินการให้ได้เลยนะคะถ้าเกิดขาดผมเข้มแข็งอย่างคณะอนุทั้งหลายและท่านผอ.สุวิทย์ค่ะปีนี้เป็นปีแรกนะคะเดี๋ยวให้ผอ.เล่าประสบการณ์นิดนึงว่าลงพื้นที่ไปเจอสถานการณ์แบบไหนคณะอนุหนูไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ
อืม อ๋อ ครับ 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 เห็นว่าวันนี้จะมีบทบาทสมมุติด้วย
วันนี้มีบทบาทสมมุติด้วยนะคะเป็นการขายของออนไลน์ก็เป็นครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันค่ะที่มีการปล่อยกู้ให้กับกลุ่มที่ขายของออนไลน์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะคะซึ่งคณะอนุเองก็กังวลว่าเอ๊ะจะปล่อยดีไหมนะเพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้านนะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงให้ทางผอ.สุวิทย์เล่าให้ฟังนิดนึง
อืม อ๋อ อืม ครับ ครับ อ่า
ครับสวัสดีครับผม สุวิทย์ศรีจันทร์ครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ครับ
ครับ อืม
ก็น้องๆจากพช.โทรมาบอกว่าช่วยเป็น อนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้หน่อยผมก็บอกยินดีครับผมคนว่างงานแล้ว
ครับผม ครับผม
ผมคนว่างงาน
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งได้ไปครั้งแรกไปประชุมร่วมกับคณะกรรมการทั้งหมดของอำเภอมีท่านอำเภอเป็นประธานคือพ่อบ้านใหญ่
ครับผมครับ ครับผม ครับ
ผมจะใช้ก็พ่อบ้านใหญ่
ครับผม
ท่านดูแลหมดทั้งอำเภอพวกเราก็
ครับท่านปรุงทั้งหมดการเมืองการปกครองการป้องกันยาเสพติดเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อืม อืม
นะครับ
สังคมท่านดูแลหมดเนาะ
ก็เราก็อุ่นใจ
ครับ
แล้วก็ได้เห็น พลังของสตรีอำเภอศรีสวัสดิ์ที่เขาคิดว่าเขาขาดเงินทุน และมีกองทุนอันเนี้ยที่ผมเพิ่งรู้ครั้งแรกว่าโอ้เป็นแหล่งเงินที่ ประชาชนจับต้องได้เพราะดอกเบี้ยมันถูกมากแค่ร้อยละ 0.01 เนี่ย
ครับ
เหมือนเงินได้ฟรีแต่ทำเราคงไม่ให้ฟรี
ครับ
แล้วก็ได้ลงไปเยี่ยม กลุ่มที่เขากู้ไปแล้วโดยเฉพาะกลุ่มน้องใหม่เนี่ยซึ่งถือว่า ไฟแรง
ครับ
เป็นกลุ่มที่ขายเสื้อผ้าออนไลน์ใหม่ๆเราก็งงแต่เราก็ชื่นชมว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีก็มาช่วยในการประกอบอาชีพแล้วได้อยู่กับบ้านอยู่กับแม่ที่ป่วยอยู่กับพี่สาวที่ป่วย
ครับ อืม
ก็ต้องชื่นชมก่อนว่า เรามีเครือข่ายอย่างเงี้ยน้องเขาเป็นคนที่เก่ง
ครับ
มีความสามารถสูงผมไปเยี่ยมถึงบ้าน
ครับ
ได้นั่งคุยกับแม่ถามถึงบทบาทของลูกสาวว่าเป็นยังไงก็บอก
ครับ
ดีมากเลยลูกสาวได้กลับมาอยู่ด้วยแม่ก็มีความสุขนะ
ครับ
ได้ไปนั่งคุยกับแม่ของน้องตุ๊กตาเขา
ครับ
นะก็เป็นภาพหนึ่งที่กองทุนบทบาทสตรีได้เข้าไปหนุนเสริมให้ครอบครัวก็มีความสุขครับ
ครับ ครับ ครับผม
อืม